สวัสดีครับ ผมโจ้อิทธิพลวิสา ขณะนี้เรากำลังยืนอยู่ที่ สะพานหัน แต่เดิมเมื่อหลายปีที่แล้วแถวนี้ครับถูกเรียกว่าตลาดสะพานเหล็ก ซึ่งวัยรุ่นยุค 90 อย่างผมมันจะรู้จักกันดีเนื่องจากในอดีต พื้นที่บริเวณนี้เป็นแหล่งจำหน่ายสินค้าประเภทเกมในราคาย่อมเยาจนกระทั่งปี 2558 นะครับกรุงเทพมหานครเข้ามาจัดระเบียบผู้ค้าหาบเร่แผงลอย และรื้ออาคารสิ่งปลูกสร้าง เพื่อคืนพื้นที่สาธารณะให้กับประชาชน และยังดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองโอ่งอ่างให้สะอาดสวยงามบรรยากาศน่าเดินเที่ยวชม เหมาะที่จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครเลยครับ ครับและวันนี้จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมตลาดถนนคนเดินแห่งใหม่ครับ ซึ่งนั่นก็คือ ตลาดถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างครับ ตามผมมาเลยครับ ทั้งนี้กรุงเทพมหานครได้หารือร่วมกับประชาชนในพื้นที่กำหนดจัดตลาดถนนคนเดินคลองโอ่งอ่าง เพื่อฟื้นเศรษฐกิจชุมชนย่านริมคลองครับ โดยจะจัดทุกสัปดาห์เฉพาะวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ ช่วงเวลา 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม โดยมีสะพานหันเป็นพื้นที่จุดนัดพบ เป็นพื้นที่แสดงดนตรีและกิจกรรมการแสดง มีพื้นที่นั่งพักผ่อนเพื่อชมการแสดงบริเวณสะพานด้วยนะครับ สำหรับการเดินทางมาถนนคนเดินคลองโอ่งอ่างง่ายนิดเดียวเองครับ โดยสามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT ลงที่สถานี3ยอด แล้วเดินข้ามถนนมายังสะพานดำรงสถิต ใกล้นิดเดียวเองครับ ครับ และยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับ แต่ก่อนที่จะไปผมขอแปลงร่างก่อนแป๊บนึงนะครับ เอาละครับ แปลงร่างแล้วครับ ไป ผมอยากให้ทุกท่านมาร่วมชม street art กันครับ แต่ถ้าอยากจะให้สนุกนะครับ มาแต่งตัวคอสเพลย์มาถ่ายรูปชิคๆกันได้เลยนะครับ โดยภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ ได้รับความร่วมมือจากศิลปินที่มีชื่อเสียง ร่วมออกแบบตกแต่งภาพศิลปะบนกำแพง โดยค่าใช้จ่ายทั้งหมดได้รับการสนับสนุนจากผู้ประกอบการในพื้นที่ ซึ่งแต่ละภาพจะบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของคลองโอ่งอ่างแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีครับ และอย่าลืมมาร่วมเรียนรู้ประวัติศาสตร์และชื่นชมความสวยงามของกรุงเทพมหานคร ถ่ายรูปฝากกันเยอะๆนะครับ ถ้าหากต้องการให้ผมพาไปเที่ยวที่ไหน สามารถคอมเมนต์มาได้ที่แฟนเพจ Facebook Twitter ของกรุงเทพมหานคร หรือ YouTube PR Bangkok ได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ